สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะพามาดูจุดกำเนิดนะครับจุดกำเนิดของต้นเส้นวาสนานะครับ ว่าแนวทางไปแบบลักษณะยังไงถึงจะว่าดีนะครับ กลับมาดูเส้นที่ขีดไว้ให้ดูเลยนะครับก็คือต้นเส้น ตามเส้นสีน้ำเงินก็จะเป็นอีกหนึ่งนะตัวนี้ก็อีกเส้นหนึ่งนะครับสีฟ้านะ เพียงแต่ว่าแนวทางนะหมายถึงว่าถ้าต้นเส้นมันมาตามที่ขีดให้ดูนี่คือส้นข้อมือนะออกมาจากส้นข้อมือนี้แล้วก็ยาว ลากผ่านขึ้นมาได้ตามนี้ อันนี้ถือว่าต้นวาสนาที่ดีนะครับ หรือจะเป็นอย่างเส้นสีฟ้านี่ได้ก็ยิ่งดี นะคือฝั่งบริเวณนี้เรียกว่าเนินหลักฐานนะ ใครที่มีจุดแนวของต้นเส้นวาสนาที่ลากจากเนินหลักฐานขึ้นมานี่จะเป็นเส้นนะครับจะเป็นเส้นที่ตามที่ขีดให้ดูนี้ก็ได้ก็คือสีน้ำเงินและสีฟ้านะเส้นมันจะลากจากเนินหลักฐานแล้วก็วิ่งเข้าไปเชื่อมเข้าหากันเป็นเส้นยาวๆขึ้นไปนะครับ จะไปแบบไหนก็ได้ขอให้มันยาวขึ้นมานี่นะ ลักษณะต้นเส้นอย่างนี้ถือว่าดีดีในลักษณะนี้หมายความว่า มันจะมี กำลังทรัพย์มีกำลังบารมีในการสร้างฐานะของตนเองให้ได้มั่นคง หนึ่งละถ้าเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรือทำกิจการของตัวเองก็ย่อมมีได้ถ้าเป็นลูกจ้างก็เป็นลูกจ้างที่ มี มีการเงินที่ดี มีตำแหน่งที่ดีได้ที่สูงได้ นะครับ และมันยังสามารถไปต่อยอด ไปต่อยอดเป็นกิจการของตัวเองได้อีก เนี่ยถ้าต้นเส้นมันมันเป็นตามที่ขีดให้ดูนี่นะคือออกจากเนินหลักฐานยาวๆแล้วก็ลากเข้าถึงเนินเสา ไอ้อย่างนี้เราต้นเส้นวาสนาแบบนี้ร้อยทั้งร้อยนะครับมีอยู่มีกินมีฐานะที่ดีขึ้นทุกรายนะครับแต่ถ้ามันลักษณะแบบนี้ล่ะอ่าไปดูอีกภาพหนึ่งนะดูภาพหนึ่ง อะไรมีมาแบบนี้ล่ะมาแบบนี้ล่ะ ดีไหมเนี่ยมาแบบนี้มาอยู่แค่นี้ หรืออย่างตัวนี้ต่อให้มันยาวถึงตัวนี้มันก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงพวกผ่านเปลี่ยนพันอยู่เนี่ย เนี่ยต้นแสงเส้นที่สองนะครับหรือเส้นหนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สามเหมือนกันหมด นะครับตัวไอ้ตัวที่สามจะถือว่าเสีย จะดูเฉพาะเอ่อจะดีเฉพาะในช่วงแรกๆของชีวิตนะครับ อ่าจุดนี้นะแต่จุดนี้ เป็นยังไงจุดนี้ มันมีการมีงานมั่นคงไหมมันก็มั่นคงอยู่เพียงแต่ว่าช่วงนึงมันจะเปลี่ยนบ่อยหน่อย
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
อ่ะดูใหม่ขีดสีให้ดูใหม่ก็คือเนี่ยไอ้ตัวสามเส้นเนี่ยนะ เมื่อเทียบกับตัวที่มาจากส้นข้อมือฝั่งฝั่งข้างนี้ฝั่งจากเนินหลักฐานนะ เนี่ยสามเส้นเนี่ยมันยังมีความซ่อนหรือซ่อนความผกผันซ่อนความไม่แน่นอนเอาไว้อยู่นะครับ คือมันซ่อนดีซ่อนร้ายเดี๋ยวมีเดี๋ยวได้เดี๋ยวหมดนะครับโดยเฉพาะไอ้ตัวเส้นที่สามสีสีม่วงนี่อันนี้แย่ มันจะหลอกมันระวังใครจะมีอย่างนี้ระวังระวังวาสนาตัวเองมันจะหลอก มันจะช่วงแรกมันจะดีเงินจะดีเงินจะคล่องอยู่ นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยระวังเป็นหนี้นะครับ ไอ้อย่างที่สองเส้นนี้เนี่ยเส้นที่สองดีไหม มันดี แต่มันยังดีแบบต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะมันยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เมื่อเทียบกับตัวที่มาจากส้นข้อมืออันนั้นจะเปลี่ยนน้อยนะครับเปลี่ยนไม่มาก แต่บุคคลที่มีเส้นลักษณะสั้นๆมันแก้ไขได้ถ้ามันมีเส้น ถ้ามันมีเส้นอื่นมาเสริมนะครับ อ่าถ้ามันมีเส้นอื่นมาเสริมนะ ถ้ามันมีเส้นอื่นตัวไหนมาเสริมก็คือเส้น เส้นที่มันเข้าฝั่งเนินพุธ ยาวๆสวยๆ อันนี้ เข้ามาเสริมตัวที่มันสั้นๆได้ หรือจากเสริมเข้าเนินอาทิตย์อันนั้นน่ะได้ นะครับ ผลน่ะจะดี จะดีด้วยนะครับ จะดีในลักษณะมีทรัพย์มีการมีงานมีฐานะที่ดีได้อีกนั่นแหละ แต่จะดีมากดีน้อยมันก็ต้องดูที่ผิวมืออีกเหมือนเดิมนะครับลักษณะมืออีกเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเอามาเทียบแนวทางให้เห็นว่าถ้าแนวทาง มันไม่ได้มาจากส้นมือ มาฝั่งทางนี้จากเนินวิปริตนี่แหละเขาเรียกว่าเนินวิปริตมาสั้นๆมาหยุดแค่นี้ยังไงยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่วันยังค่ำเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับการ วิถีชีวิตเนี่ยมันเอาแน่นอนไม่ได้เหมือนกันนะครับช่วงหนึ่งนะมันจะเป็นลักษณะทำให้เปลี่ยนแปลงบ่อยทั้งเงินทั้งงานนะครับก็เลยยกมาเปรียบเทียบให้เห็นนะครับความแตกต่างกันนะครับ เอามาดูมือจริงมือที่บอกว่าถ้ามันมีเส้นมาเสริมนะมันเสริมแบบไหนก็คือ นี่คือตัวที่มันเข้ามาเสริมนะ ก็คือมาฝั่งกันนี้เห็นไหมในเส้นนี้ เข้าที่เนินพุธยาวไปนี้นะครับ นี่ ไอ้ที่จะเข้าเนินอาทิตย์เนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่คือตัวที่มันมาเสริมเสริมในจุดที่มีวาสนา ตัวที่มันเป็นสั้นๆขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยคือตัวถ้ามีแบบนี้เนี่ย มัน มันมาเสริม มันมาช่วยวาสนาเข้ามาอีกทีหนึ่ง ในความเหน็ดเหนื่อยในความยากลำบากมันมีความมั่นคงมันมีอาชีพที่มั่นคงเป็นของตัวเองได้นะครับโดยลักษณะของเส้นแบบนี้นะครับ ถ้ามันไม่ไม่มีเส้นมาเสริมโอ้มันจะรันทดมากเลยชีวิตนะเออมันจะรันทดมันจะเหนื่อยมากขึ้น ช้ากว่าจะได้อะไรมากินระยะเวลานานนะอ่านั่นแหละคือการเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ
Okay. Yeah.